ไม่ได้ออกแบบแค่ลวดลาย พี่โอ ยังออกแบบในเรื่องของคอลเลคเตอร์นั่นเองอ่ะปรบมือค่ะ ฉันภูมิใจจริงๆฉันภูมิใจนี่ก็คือเรื่องราว
ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ตอนแรกเราก็แอบสงสัยว่า ตามนั้นเลย ซึ่งอยากจะบอกว่าสาวๆสามคน
ของ Roxy X โอ๋ ฟูตองนะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกที่ Roxy เนี่ยให้ศิลปินชาวไทยมาร่วมออกแบบและขายทั่วเอเชียค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ เป็นคนไทยคนแรกเนาะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ Roxy ใช้ นางแบบในเมืองไทยซึ่งก็คือก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะคนแรกก็คือน้องก้อยนะคะ คนที่สองก็คือน้องโน้ตแล้วก็น้องอายค่ะ
ทำไมต้องเป็นสามสาว
ทำไมต้องเป็นสามสาวคนสามสาวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าตอนที่โอออกแบบเนี่ยสามคอลเลคชันมาปุ๊บเนี่ย หน้าน้องๆเด้งขึ้นมาเลยค่ะ ทุกคนจะมี character ที่พี่โอมองว่าน่าจะเหมาะกับชุดคอลเลคชันนั้นๆชุดแบบนั้นๆอย่างถ้าตามนี้นะคะน้องอายก็จะเป็นชุดที่ว่า Bedazzle นะคะ ส่วนน้องนทเนี่ยก็จะเป็น Come Girl นะคะ แล้วก็น้องก้อยเนี่ย Fallen Angel Angel ที่แบบว่ายลงมาจากสวงสวรรค์
ว่าไง
ค่ะ เกียรติค่ะพี่ก็คือหนูกับพี่โอ๋เนี่ยรู้จักพี่โอ๋ก็แบบการล็อกซี่ด้วยพอเขาชวน ว่าเอ้ยว่ายน้ำกันกับเราได้ไหมแล้วพี่โอ๋ก็บอกว่าทางล็อกซี่แล้วก็ทำพี่โอ๋เน้นความธรรมชาติเราก็จัดความธรรมชาติไปแล้วลายน่ารักมาก
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจในที่สุดเพราะว่าก็เป็นแฟนคลับของทั้ง ROXY แล้วก็พี่โอมาตั้งแต่เด็ก จริงๆมันมีพี่โอเป็นไอดอลตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะสนุกมากๆได้มาถ่ายกับก้อยกับพี่อายด้วยน่าจะเป็นอะไรที่บันเทิงค่ะแล้วก็บันเทิงจริง ค่ะ
ค่ะตอนแรกก็ตื่นเต้นเพราะว่าโอ้พี่โอจะให้หนูไปถ่ายชุดว่ายน้ำเหรอคะจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยก็มีความแบบก็ไม่มั่นใจเล็กน้อยแต่ว่าได้มีการพูดคุยกับพี่โอเรารู้สึกว่าเราเชื่อมั่นในการออกแบบของพี่โอแล้วก็ของโอของพี่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากได้มากเพราะพี่โออะ บอกว่าจะ paint ภาพให้ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีรูปเราอะที่แบบ paint เป็นลายของพี่โอ และ แล้วตอนแรกก็ไม่เห็นเลยแล้วพี่ก็พูดมาตลอดมาตลอดตลอดจนกระทั่งเพิ่งมาเห็นวันนี้ค่ะรูปคือด้านหลัง
ใช่สามรูปนี้
สามรูปนี้เป็นตัวแทนของสามคนนะคะซึ่งผมตั้งใจเซอร์ไพรส์เขาค่ะไม่ได้บอกใครเลยมีแค่
ดีใจมาก
Roxy เท่านั้นที่รู้เนาะผมก็แอบวาดมาหลายเดือนค่ะก็ตั้งใจจะให้น้องๆได้เห็นวันนี้แล้วก็อยากจะมอบเพื่อขอบคุณน้องๆจริงๆที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากค่ะ น้องทรายค่ะ
ค่ะก็จะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นครั้งแรกของ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของ Roxy นะคะในการที่ ทางโมล่าเนี่ยให้เกียรติเราในการออกแบบคอลเลคชันนี้ค่ะซึ่งคอลเลคชันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีลูกค้าชาวไทยที่คอย support แล้วก็สนับสนุนแบรนด์ Roxy มาตลอดระยะเวลาที่ยาวนานทำให้เราสามารถที่จะทำคอลเลคชันที่เป็นลูกค้า ก็เป็นศิลปินของไทยร่วมกันได้
ก็แน่นอนนะคะต้องขอฝากคอลเลกชันนี้นะคะเป็นคอลเลกชันที่เราทำมาร่วม2 ปีเนาะกว่าจะเสร็จลุล่วงกว่าจะเปิดตัววันนี้นะคะซึ่งจะขายพร้อมกันทั่วเอเชียคือวันที่3มีนาคมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองทั่วประเทศไทยหาซื้อได้แล้วนะคะก็อยากจะ ฝากน้องลายทั้ง3คนนะคะแล้วก็ตัวแทนน้องๆที่แบบ represent ลายแต่ละอันนะคะก็ฝากทุกคนเข้าไปดูออนไลน์ก็ได้ค่ะถ้าไม่สะดวกมาห้างเนาะหรือตามห้างต่างๆก็จะมีนะคะร้าน Roxy ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
ได้เลย
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ